อันนี้สอนจนมืดเจ็ดค่ำนะครับนี่ก็คือการถอนสอนถอยจอด ทำการขนานทำยังไง
หันหน้าได้ไหมคะ
อ๋อนี่ชนใช่ไหมอ่าไม่ไม่ชน
มันใกล้แล้วอีกนิดนึงอ่ะ
อ่าไม่ชนเพราะนั้นน้ำใช้พวงมาลัยด้านซ้ายให้หมดเลย ซ้ายตัวเองนั่นแหละสาเหตุที่มันแคบนั่นหมายถึงว่ามุมมันเราต้องใช้เยอะๆพอใช้เยอะแล้วก็รถมันจะเบียดออกมาเองอ่ะน้ำเห็นไหม โอเคไหมอ่านั่นแหละถอยเรื่อยๆครับ ช้าๆระวังดูซ้ายด้วยดูขวาด้วยดูมุมนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้มันจะเบียดกลวยด้านนี้นะครับ ปรับให้ขนานน้ำ ดูว่าเขาจะคิดถูกหรือเปล่า ถ้ามันถอยต่อแล้วตูดมันแคบให้เดินหน้าใหม่เนอะ สังเกตมันแคบฝั่งไหนให้ให้เดินหน้าแก้ไขเพราะเดี๋ยวก็จะชน เราต้องรู้วิธีการแก้ไขขยับให้มันดีขึ้น เดินขึ้นมาให้มันเห็นเลย เดินขึ้นมาให้มันชัดเจนสำหรับตัวเองกะว่าเราจะถอยได้อีกครั้งเดียวให้มันได้เลย อ่านั่นแหละใช่เลย ดูซ้ายทีขวาทีแล้วก็ปรับให้มันเป็นขนานยิ่งทำได้ซ้ายขวาเท่ากันนะน้ำจะเยี่ยมมากเลย นี่ดูนะครับ ชัดเจนครับ เดินหน้าขึ้นมา อ่าเดินหน้าขึ้นมา เดินหน้าตรงๆแล้วไปหยุดรถแล้วก็ถอยหลังเข้ามา ไม่ต้องปรับพวงมาลัยนะจะได้รู้อ่าหยุดรถ น้ำมองดูฝั่งไหนแคบกว่ากัน
ฝั่งโน้น
อ่าแล้วเวลาถอยเลยแก้ฝั่งไหน
แค่เข้ามา
อ่านั่นแหละถูกต้องจัดการเลย แต่แต่เมื่อกี้จอดได้ไหมได้นะแต่ว่าจะให้มันเป๊ะกว่านี้นิดนึงอ่าจะได้เวลาใช้งานสอบไอ้ขับไปคนเดียวมันจะได้โอเคจริงๆอย่าลืมว่าเวลาเข้าไปข้างในเราจะปรับไม่ได้แล้วเพราะงั้นปรับให้ได้ก่อนที่จะเข้าไป ดูมุมขนาดนะครับเดี๋ยวถ่ายให้เห็นมุมเลยนะครับ ปรับ เออนั่นแหละนะดูก่อน อ่านั่นแหละ น้ำจะใช้เยอะเกินใช้แล้วคืน อย่าใช้เยอะเกินชอบใช้พวงมาลัยเยอะมันก็เลยทำให้เพี้ยนถามว่าจอดได้ไหมจอดได้แต่พอเข้ามาข้างในแล้วน้ำจะไม่ชอบเล่นพวงมาลัย เนี่ย เอาลงมาดูลงมาดูจอดพีจอดเลยจะได้ชัดเจนตัวเองว่าเวลาเราขับเองเราจะงง น้ำเดินลงมาวนดูจะได้เห็นมุมชัดๆเลย ปิดประตูเลยเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะเราอยู่ข้างในอ่ะอย่างที่บอกเนี่ยเรา
ไม่เห็น
น้ำจะต้องปรับให้ได้แต่ตอนเนี้ยหน้าตัวเองอ่ะอยู่ประมาณเนี้ยเนี่ย พอพอมาเข้าไปข้างในแล้วมันไม่เห็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเส้นมันมันสุดอยู่แค่นั้นไง
ค่ะ
เพราะคนเราจะมองขนานจากตัวรถ
ใช่
แต่พอไม่มีขนานแล้วงงไง
มองไม่เห็นเลย
อ่าถามว่าเนี่ยจอดได้ไหมได้แต่มันยังเป๋อยู่เมื่อกี้ยังดีกว่านี้อยู่แต่ว่ามันก็มีนิดเดียวอ่ะมันยังไปต่อได้ใช่ไหมล่ะเออถ้าเราเข้าใจพวงมาลัยนะมันจะ
เราต้องหา
ใช่มันจะได้เลยแต่
ลองลอง
แต่
ลองลอง
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจก็ เนี่ยครับนิดหน่อยนะครับเป็นการสเต็ปที่ว่าสอนแล้วให้นักเรียนได้คิดแล้วก็ทำจนเขาจะยิ้มให้กับตัวเองได้นั่นหมายถึงประสบนั่นหมายถึง การสอนประสบความสำเร็จนะครับถ้าผู้เรียนเข้าใจนะครับ นะเขาใช้พวงมาลัยถูกนะครับ อ่านั่นแหละน้ำถูกต้องคิดถูกแล้ว แต่มันก็ยังมาเบียดอยู่ฝั่งนี้อยู่เหมือนเดิมแต่ดีขึ้นกว่าเดิมตรงที่ว่ารถตรงแล้วนะโอเคเดินหน้าตรงๆน้ำ อ่าใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยว่าจะต้องซ้ายไหม เออนั่นแหละ เราหยุดตรงที่เราอยากหยุดแล้วถอยหลังกลับมาแก้ไขตัวเอง อันนี้ถอยอันนี้ถ่ายให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับจากมุมด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ คือเบียดฝั่งขวาเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ น้ำยังเบียดฝั่งเดียวเหมือนเดิมเดินหน้าตรงใหม่ จอดได้แต่ว่ายังเบียดอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือมันไม่ใช่เป็นการแค่ว่าถอยเข้ามาในช่องนี้ได้เฉยๆนะครับ จะต้องเป็นแนวขนานที่แบบเออซ้ายขวาเท่ากันมันจะทำให้ความเข้าใจของพวงมาลัยนั้นชัดเจนมากขึ้นนะครับ เนี่ยการปรับเนี่ยมีการปรับซ้ายปรับขวาตามที่เราเห็นนะครับเนี่ยเรามองดูนะครับว่าเขาจะเข้าใจพวงมาลัยไหม ผมก็จะปล่อยในเมื่อโจทย์นักเรียนทำได้นั้นหมายถึงผ่านนะครับ เราจะไม่ปล่อยง่ายๆนะครับแต่ถ้าเครียดเราก็จะให้ทำโจทย์อื่นไปนะครับ น้ำคิดเรื่องขนานน้ำ ตูดฝั่งไหนห่าง ดูดู
เปรี้ยว
จะปรับไปทางไหนพวงมาลัยตอนนี้ระยะห่างด้านหลังยังเหลืออยู่ยังพอปรับพวงมาลัยได้อยู่ อ้าวนั่นแหละคิดถูกแล้วถอยต่อ พอน้ำใช้พวงมาลัยแล้วน้ำก็คืนด้วยถ้าไม่คืนมันก็ไม่ไม่ไม่ดีขึ้น อ้าวนั่นแหละโอเคเลย แล้วก็จอด จบเลยนะครับ เนี่ยดูระยะห่างนะครับ อันนี้คือตรงเป๊ะซ้ายขวา ออกมาเลย เนี่ยดูนะครับระยะมันจะพอดีกันนะครับ เนี่ยพอดีกันนะครับ วนมาทางขวาเลยออกมาขวา อ้อมไป พอ ถอยหลัง อย่างเงี้ยครับฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนจะเข้าใจหมุนขวาไปซ้ายเยอะๆ แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบสไตล์นี้ก็ติดต่อกันเข้ามาที่เบอร์ใน Facebook นะครับ ที่เบอร์ใน YouTube นะครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ